ตอนออกป้ายแดงมาเนี่ยเกือบ สาม ล้าน ตอนนี้ผมขายอยู่ สอง ล้านนิดๆนะครับ service ที่ศูนย์ตลอดครบทุกระยะเลยนะครับ ไม่เคยทำสีสักชิ้น สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมขอมาอัปเดตเจ้า C Class บ้างดีกว่านะครับ เพราะว่า C Class เนี่ยท่านผู้ชมคงเห็นแล้วแหละว่ามีตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับผมแล้วซึ่งตัวใหม่เนี่ยราคานะครับทุกอย่างมันก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ สาม ล้าน แล้วตอนนี้เนี่ย ใครที่มองหามือ สอง อยู่ก็จะอยากมาเล่นตัวเก่าก็เลยมาอัปเดตให้ดูดีกว่า ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า C สอง สอง ศูนย์ D ที่เป็นรหัส สองศูนย์ห้า Facelift เนี่ยได้ออปชันเยอะกว่าตัว สองศูนย์หก อีกด้วยนะครับ จะมีอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนเลยนะครับ เอาไฟหน้าเป็นหลักก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไฟหน้าที่คุณเห็นตัวนี้นะครับ รหัสที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นตัว C สอง สอง ศูนย์ D Facelift นะครับ แล้วเป็นตัว AMG Dynamic ด้วย ซึ่ง AMG Dynamic เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดของเขาเลยนะครับอ่ะต้องบอกก่อนว่า C สอง สอง ศูนย์ D Facelift เนี่ยออกมา สาม ตัวนะครับผม สาม รุ่นย่อยก็คือตัว Avantgarde นะครับผมตัว AMG Sport แล้วก็ AMG Dynamic นะครับซึ่ง Dynamic เนี่ยจะได้ไฟหน้านะครับที่เป็นตัวที่เขาเรียกว่า Multi Beam แอล อี ดี จะเป็นตัวท็อปสุดของเขาเลยนะครับจะเป็นไฟที่ค่อนข้างอัจฉริยะมากๆ เพราะว่าจะมีหลอด แอล อี ดี นะครับอยู่ข้างในเกือบร้อยหลอดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีชิปประมวลผลเนี่ยคอยควบคุมพวกหลอดพวกนั้นนะครับให้สว่างมากน้อยแค่ไหนให้ดับตอนไหนอะไรยังไงนะครับฉลาดมากแล้วก็ดีไซน์ไฟของเขานะครับโดยที่ว่าเป็น Multi Beam แอล อี ดี เนี่ยจะมีความเท่จะมีความสปอร์ตและล้ำหน้าเข้าไปอีกด้วยนะครับส่วนเรื่องดีไซน์นะครับอย่างที่บอกเนาะคันนี้เป็นตัว AMG Dynamic จะได้ชุดกันชนนะครับสเกิร์ตข้างข้างหลังเนี่ยเป็น AMG Package หมดเลยนะครับผม AMG Package เนี่ยจะเสริมความหล่อด้วยการที่มี grille ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับค่อนข้างมีสปอร์ตมากขึ้น เล่นลวดลายที่เป็นโครเมียมเงานะครับผมตรงนี้เข้ามานะครับเพิ่มสีสันให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนั่นเอง ส่วน grille หน้านะครับก็จะเป็นแบบ diamond grille นะครับพร้อมโลโก้ Benz ยักษ์อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีกล้องนะครับผมกล้องหน้ามาด้วย เพราะว่าตัวนี้นะครับจะได้กล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศามาเลย และตัวกันชนหน้าหรือว่าไอตัวไอ้ดาวข้างหน้าตรงนี้นะครับผมที่คุณเห็นเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ข้างในเพราะคันนี้นะครับมีระบบ Distronic ให้อีกด้วยนะครับไม่ได้ตัดออปชันอะไรออกเลยก็คือได้มาแบบจัดเต็มในเรื่องออปชันเลย ส่วนลักษณะของรถนะครับผม C Class เนี่ยจะเป็นซีดานขนาดกลางนะครับผมก็ถือว่าดูสวยงามเลยจากข้างหน้า Mercedes-Benz C สอง สอง ศูนย์ D คันนี้นะครับผมก็แน่นอนนะครับโดยที่ว่าเป็น D อยู่ข้างหลังนะครับเขาก็จะได้เครื่องดีเซลนะครับมาเป็นแบบ สี่ สูบ สองพัน นะครับผมเป็นตัวเทอร์โบอีกด้วยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับและก็ไม่พอนะแรง torque ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย เลยนะครับผมก็คือ สี่ร้อย นิวตันเมตร บอกเลยว่าแรงบิดของเขาเนี่ยมหาศาลมากๆนะครับใครมองว่า อุ้ยร้อยเก้าสิบสี่แรงม้าเองรถสมัยใหม่นี่ขึ้นสองร้อยหมดแล้วนะผมมองเลยว่าใช้ในประเทศไทยนะครับหรือว่าจะออกต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะตัวนี้เนี่ยให้ความแรงพอแน่นอนนะครับเพราะว่ายังสามารถเหยียบไปถึงสองร้อยกว่าได้อีกด้วยนะครับสำหรับความเร็ว top speed ของเขาส่วนอัตราการบริโภคน้ำมันของเขานะครับก็ทำมาได้ดีมากเพราะว่าโดยที่ว่ารถของเขาเนี่ยเป็นตัวดีเซลนะครับก็จะบริโภคน้ำมันอยู่ที่คร่าวๆนะครับถ้าอยู่แบบรถติดติดคุณอยู่ในเมืองตลอดเวลาเลยนะต้องมี สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรแต่ว่าถ้าเกิดคุณขับชานเมืองนะครับผมเป็นคนเหยียบแบบคงที่อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับวิ่งไปถึง ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เกียร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์แบบตัวรุ่นใหม่ที่ใช้ในรถ benz แพร่หลายมากๆนะครับก็คือตัว เก้า จี Tronic นั่นเองนะครับก็จะเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างฉลาดแล้วก็ smooth มากๆรถยนต์คันนี้นะครับผมจะเป็นรถยนต์แบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับจะเป็นขับเคลื่อนแบบสองล้อหลังนั่นเองนะครับก็อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของเขาใครที่เป็นสาวกเครื่องสันดาปอยู่นะครับลองดูได้เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแล้วเนาะสำหรับคนที่ยังยังรอไฟฟ้าที่ว่ารอเป็น gen หน้า gen ใหม่ดีกว่า gen นี้ยังรู้สึกยังไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ลองมาดูคันนี้ผมมองว่าคุ้มค่าแน่นอนต่อมานะครับมาเจอที่ล้อเราก่อนเลยดีกว่านะครับล้อแน่นอนครับจะเป็นล้อแบบ เอ เอ็ม จี นะครับผมซึ่งล้อตัวนี้เนี่ยจะมีขนาด สิบเก้า นิ้วเลยนะครับผมและล้อของเขานะครับผมก็จะเป็นล้อแบบ ห้า ก้านนะครับเป็น ห้า ก้านคู่สีเป็นแบบ two-tone สีเงินสลับกับดำนะครับผมดูค่อนข้างเท่เลยคือแค่ดูแค่ล้อแล้วอ่ะเราไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นซีดานของเขาเลยเรามองว่าวิล้อนี้มันควรอยู่ในตัวรถแบบสองประตูเลยด้วยซ้ำเพราะดีไซน์ของเขาอ่ะออกแบบมา เหมาะสมมากๆนะครับกับคำว่า เอ เอ็ม จี นั่นเองส่วนดิสเบรกข้างในนะครับก็จะเป็นจานเบรกเจาะรูด้วยนะครับผมพร้อมกับคาลิเปอร์ที่มีเขียน Mercedes-Benz สวยงามมากเลยอันนี้คือเขาค่อนข้างลงรายละเอียดนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเท่ให้กับตัวรถอีกด้วยส่วนข้างๆนี้มานะครับผมโดยที่ว่ารถคันนี้นะครับเป็น เอ เอ็ม จี Dynamic ก็จะได้ trim นะครับผมนี่ trim ขอบประตูที่ trim ขอบประตูที่คุณเห็นทั้งหมดนี้นะครับตั้งแต่หน้าหลังมาเนี่ยจะเป็นแบบสีโครเมียมนะครับแต่ไม่ได้แบบเงาแบบเงาวิ่งวับเลยก็จะมีความ matte นิดหน่อยนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นอย่างเช่นตัว เอ เอ็ม จี Sport เนี่ยจะเป็นสีดำแต่ถ้า Dynamic เนี่ยจะเป็นแบบสีนี้นั่นเองนะครับผมประตูนะครับก็จะเป็นประตูแบบสีบานพร้อมกับ keyless มาให้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างครบครันในเรื่องออปชันแน่นอนส่วนข้างหลังนะครับผมข้างหลังตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ตัวใหม่แล้วนะครับซึ่งจะเป็นไฟแบบตัว C นั่นเองนะครับดูค่อนข้างสวยงามเลยกันชนหลังก็จะเป็นกันชนแบบ เอ เอ็ม จี นะครับผมก็จะเน้นความสปอร์ตแล้วก็มีท่อคู่มาให้นะครับอยู่ข้างหลังมาตรงนี้ซึ่งท่อจริงๆแล้วนะครับจะเป็นท่อเดี่ยวนะครับออกมาอันเดียวอยู่ข้างหลังแต่ว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นดีไซน์เท่านั้นเองซึ่ง สำหรับผมนะมันก็ถือว่าโอเค ฝาท้ายนะครับแน่นอนนะครับคันนี้ก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้า แล้วก็เป็นแบบ hands free gate ด้วยนะครับผม hands free tailgate นะครับก็คือ hands free tailgate ก็คือเราไม่ต้องใช้นะครับผมกุญแจเลยก็ได้นะครับแค่เข้ามาแล้วก็เตะก็สามารถเปิดปิดได้เลยนะครับเวลาเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมรถยนต์ตัวนี้นะครับโดยที่ว่าเขาไม่มีแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับก็จะมีพื้นที่สำหรับเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าคุณเอากระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่นะครับสามารถไปได้ประมาณ สองถึงสาม ใบเลย และไม่พอนะครับถ้าเกิดคุณมองว่าตรงนี้คุณอยากจุของเยอะกว่านี้ก็ยังสามารถพับเบาะลงไปได้อีกด้วย อันนี้คือค่อนข้างเจ๋งเลย ภายในเจ้าตัว C สอง สอง ศูนย์ D AMG Dynamic นะครับก็จะได้เบาะเป็นแนวสีดำหมดเลยนะครับผมพร้อมกับตัวเบาะเองเนี่ยจะเป็นทรงสปอร์ต bucket seat นิดๆนะครับผมซึ่งจะมีตัวโอบข้างๆเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพื่อโอบตัวเราเวลาเรานั่งเนี่ยเวลาเราส่ายไปส่ายมาเนี่ยมันจะไม่ส่ายมากเพราะตัวโอบเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับตัวเบาะเองนะครับผมก็จะมีฟองน้ำค่อนข้างหนานะครับนั่งสบาย เบาะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของเขานะครับมาพร้อมกับ Memory Package สาม จุด แล้วเป็นเบาะไฟฟ้าแบบเต็มหมดเลย เรื่องดีไซน์ข้างในนะครับ ข้างในจะเป็นโทนสีดำอยู่แล้ว แต่ว่าตัวคอนโซลกลางตรงนี้นะครับที่คุณเห็นลงมาตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาเลือกลายที่เป็นแบบ dry carbon สีเงินนะครับผมตรงนี้ก็ดูค่อนข้างสวยเลยนะครับตัดกับสีดำข้างในใครชอบก็ชอบเลย ใครมองว่ามันโดดไปก็จะมองงั้นไปเลย แต่ส่วนตัวผม คือในกล้องอ่ะมันดูโดด แต่เวลาเราใช้ชีวิตประจำวันมันอ่ะเอ้ยโอเคนะ เห็นแล้วมันดูค่อนข้างสบายตาดี เพราะว่าถ้าเกิดเป็น piano black เนี่ยบางทีรอยนิ้วมืออะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างเยอะ อันนี้จะไม่มีเลยนะครับผมดูโอเคเลย ต่อมานะครับผมหน้าจอของเขานะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว minor change นะครับหรือว่าตัว facelift ของเขาก็จะได้หน้าจอแบบที่เป็นแบบยาวแล้ว พร้อมกับรองรับกับปฏิบัติการที่เขาเรียกว่า Mercedes Me มาให้อีกด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมก็ยังจะรองรับ Apple CarPlay Android Auto อะไรพวกนี้ให้อีกด้วยนะครับผมก็ไม่ต้องไป unlock หรืออะไรเลย มีให้มาใช้งานได้เลย ตัวฟอนต์เองนะครับผมจะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับผมหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้แต่รองรับภาษาไทยแล้ว มี Navigator ที่เป็น Navigator แบบ สาม ดี สาม มิติที่มาอยู่กับตัวจอนี้ก็ให้มาหมดเลยนะครับผมถือว่าครบครันแน่นอนนะครับและรถคันนี้นะครับยังจะมีระบบ Ambient Light หรือว่าไฟไฟภายในรถที่สามารถปรับเปลี่ยนได้อีก หกสิบสี่ สีอีกด้วยนะครับผมอันนี้ถือว่าเจ๋งนะเพราะว่า Benz หลาย ๆ คันที่ออกมานะครับผมบางคันตัดออปชันนี้ออกไป อันนี้ยังมีอยู่นั่นเองนะครับ ลงมานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับแอร์จะเป็นแอร์แบบ Dual Climate Control นะครับสามารถปรับซ้ายขวาอิสระได้เลยนะครับมีปุ่ม shortcut นะครับที่ใส่ของอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าที่วางแก้วก็จะอยู่ในใต้ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้จะไม่มีเกียร์แล้วข้อดีก็คือมัน save พื้นที่ในการใช้วางของนั่นเอง ส่วนตัวตรงนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่เราเห็นในรถ benz เสมอไปอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวบังคับหน้าจอนั่นเอง แต่ว่าหน้าจอตัวนี้นะครับผมยังจะไม่ใช่ touch screen นะครับ touch screen ไม่ได้ ก็จะใช้ตัวนี้ปรับเอานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาเหมือนเมาส์เรานั่นเอง แล้วจะมีตัว ออปชันอื่นๆนะครับผมหรือว่าปุ่ม shortcut อื่นๆอยู่นะครับเริ่มต้นจากซ้ายมือก็จะเป็น Dynamic Select นะครับรถคันนี้สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด ห้า โหมด มี Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะครับกล้องเองนะครับก็จะเป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับอันนี้คือดี เพราะว่าปกติแล้วนะครับผมหลายๆคันก็โดนตัดออปชันอันนี้ออกไปนะครับคันนี้ยังได้แบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ มีม่านหลังไฟฟ้าให้นะครับก็เท่ากับว่ารถคันนี้ค่อนข้างครบครันเลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับโดยที่ว่าเป็น minor change แล้วก็จะได้หน้าจอเป็นแบบดิจิตอล fully digital เลยนะครับผมสีสันสวยใสสดงดงามมากๆนะครับแล้วยังสามารถเปลี่ยนธีมได้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคลาสสิกนะครับ progressive หรือ sport นะครับแล้วแต่การเลือกเราได้เลย อันนี้คือข้อดีก็คือมันทำให้เราไม่เบื่อนั่นเอง ส่วนพวงมาลัยนะครับแน่นอนโดยที่ว่ารถคันนี้เป็นตัวแบบ เอ เอ็ม จี นะครับพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ทรงแบบท้ายตัดนั่นเอง พร้อมกับ multifunction บนพวงมาลัยนะครับซ้ายมือเนี่ยจะเอาไว้เพิ่มลดเสียงมัลติมีเดียอะไรพวกนี้ครับมี touchpad เอาไว้ให้เล่นด้วยนะครับผมสำหรับจอกลางแล้วก็จอเรือนไมล์นั่นเอง ส่วนข้างหลังนะครับผมมี paddle shift มาให้นะครับผมสามารถเล่นเกียร์เองได้อีกต่างหากด้วย ไฟนะครับผมที่ปัดน้ำฝนหรือว่ากระจกทุกอย่างเป็นออโต้หมดเลยนะครับและแน่นอนรถคันนี้นะครับโดยที่ว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับก็จะมีหลังคาแก้วมาให้อีกด้วย ถือว่าจัดแน่นจัดเต็มมากเลยใน c สอง สอง ศูนย์ D AMG Dynamic คันนี้ แค่ต่อมานะครับมาชมข้างหลังกันนะครับผมรถ C Class เนี่ยนะครับก็จะเป็นรถไซส์ที่อยู่ขนาดกลางนะครับผมซึ่งจะรองรับตัวคนได้นะครับทั้งหมด ห้า ที่ ห้า ที่นั่ง แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับ C Class เนี่ยผมว่าเหมาะกับการไปประมาณ สี่ คนกำลังดีแบบสบายๆเลย ถ้าเกิดนั่ง ห้า คนแล้วคนนั่งหลัง สาม คนเนี่ยอาจจะอึดอัดเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนตัว สี่ คนนี่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วปิดประตูแล้วนะครับ ส่วนสูงผมนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยหัวนี่เหลือเลยเพราะว่ามีหลังคาแก้วตรงนี้ให้อีกด้วยนะครับผมไอตัวหลังคาแก้วเนี่ยไม่ใช่แค่สวยนะ เพิ่มนะครับผมให้ข้างในเนี่ยดูโปร่งมากขึ้นนะครับผมดูสว่างตามากขึ้นนะครับไม่ดูอึดอัด ส่วนเข่านะครับนี่เหลือเยอะแยะเลยนะครับผมยืดลงมาได้อีกเยอะเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีมาก และตัวเบาะเองก็ถือว่านั่งได้โอเคเลย โดยรวมแล้วถือว่าดีมากๆ เมื่อกี้ลืมบอกอีกออปชันหนึ่งนะครับที่ให้มาก็คือเครื่องเสียงที่เป็นเครื่องเสียงแบบ Burmester ให้อีกด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องเสียง Burmester แน่นอนนะครับเป็นเครื่องเสียงระดับ High End อยู่แล้ว ข้างหลังนะครับมีช่องแอร์รูสองช่องให้นะครับ แล้วก็มีตัวเสียบ สิบสอง โวลต์มาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ชาร์จแบตหรืออะไรอย่างนี้ ใครที่มีคาร์ซีทนะครับผมมี ISOFIX อยู่ข้างหลังเอาไว้ใส่คาร์ซีทเด็กได้นะครับผมข้างหลังก็จะมีที่วางแก้วอะไรพวกนี้นะครับเก็บของอะไรพวกนี้ก็ครบหมดเลย ใครที่ไปแบบ สี่ คนผมบอกเลยว่าการนั่งข้างหลังนะ สบายไม่แพ้กับการนั่งข้างหน้าแน่นอนสำหรับรถ C Class คันนี้ และไม่พอนะครับผมนี่ ความ Exclusive นะครับ ความเป็น Privacy ของรถ benz นะครับก็ต้องมีก็จะมีทั้งม่านข้างและม่านหลังมาให้เลย อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับผมอ่ะใครที่มองหารถสไตล์แบบเอาไว้ใช้ในเมืองด้วยไปต่างจังหวัดเล็กน้อยนะ ผมว่าคันนี้เนี่ยเหมาะสมมากๆ สรุปแล้วนะครับเจ้า C-Class คันนี้นะครับผมเป็นตัวโฉมก่อนปัจจุบันคุณเห็นทั้งหมดแล้วเป็นไงครับ รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ใช้แค่ตัวนี้มันก็โอเคแล้วนี่แล้วราคาล่ะ ราคาต้องบอกเลยนะครับผมว่าคันนี้เนี่ยผมตั้งอยู่แค่ สองล้านกับอีก เก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมหายไปจากป้ายแดงอ่ะเกือบล้านเลยนะครับผมบอกเลยว่าผมมองว่าคุ้มมากๆนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนออกป้ายแดงมาเนี่ยเกือบ สาม ล้าน ตอนนี้ผมขายอยู่ สอง ล้านนิดๆนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยหายไปแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าโอเคเลยแล้วรถเนี่ยแค่ สาม ปีเองนะครับ รถคันนี้เนี่ยวิ่งมาประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโล ต่อปีนึงเนี่ยเขาใช้ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้น้อยมากๆ และรถคันนี้เนี่ย service ที่ศูนย์ตลอดครบทุกระยะเลยนะครับ ไม่เคยทำสีสักชิ้นอ่ะคุณเชื่อคำพูดนี้ผมไหม อย่าแค่เชื่อนะครับผม เพราะว่ารถทุกคันที่เต็นท์คุณหญิงเนี่ยต้องบอกเลยว่ามี standard ในการเลือกมากๆนะครับ เพราะรถทุกคันเนี่ยผมมีการ เช็คสีแล้วนะครับ โดยใช้ไอ้เครื่องตัวนี้แหละนะครับ เป็นเครื่องวัดสีนั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งคันเนี่ยนะครับวัดออกมาแล้วนะครับไมคอนนี่บอกเลยว่าเป็นสีที่บางมากๆนะครับ ก็คือเอาง่ายๆรถไม่เคยทำสีมาเลยนะครับผมเนี่ยอ่ะอย่างเช่นนี่ผมเช็คให้เลยนะครับ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยอยู่ประมาณร้อยร้อยนิดๆไมคอน อันนี้ถือว่าปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดการที่ถ้าเราวัดเช็คไมคอนแล้วมันโดดขึ้นไปแบบ สามร้อย สี่ร้อยอ่ะอันนั้นคุณควรระวังแล้ว แต่ว่าอ้าว คุณไม่มีเครื่องมือพวกนี้แล้วเวลาคุณไปซื้อคุณทำไงนะครับ ก็มาซื้อกับเราสิ <laughs> ง่ายๆเลยว่ารถทุกคันที่เรานะ คือค่อนข้าง standard สูง และที่ผมบอกว่าคันนี้เนี่ยเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ไม่ใช่แค่พูดด้วย เช็คมีประวัติครบหมดเลยนะครับผมสบายใจหายห่วงในการซื้อรถที่เต็นท์คุณหญิงแน่นอนนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกัน ก็อีกนิดนึง คันนี้นะครับจะเป็น c สอง สอง ศูนย์ D AMG Dynamic นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดเลยปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัว Facelift แล้ว ราคาอยู่แค่ สองล้านเก้าหมื่น บาท วิ่งมา ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้น ตกเฉลี่ยต่อปีเนี่ยเขาใช้ประมาณหมื่นกว่าเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรเลย แต่ราคาเนี่ยที่มันหายไปอ่ะมันเป็นจำนวนที่มหาศาลมากนะครับ ผมว่านับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมก็ใครที่หา C Class อยู่นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้อยากไปซื้อรถใหม่นะครับผมอยากจะ save เงินหน่อย ตัวนี้น่าคบหาแน่นอนนะครับผมก็ใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ครับก็ติดต่อเข้ามาที่เต็นท์รถคุณหญิงได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะครับ Instagram ก็ได้ Facebook ก็ได้ YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น ทางเบอร์โทรศัพท์หรือ Line แอดก็ได้นะครับมีแอดมินคอยดูแลตลอดเวลานะครับผมก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเรื่องจัดไฟแนนซ์ล่ะคันนี้ต้องบอกเลยนะครับถ้าคุณเครดิตดีนะครับผมแล้วไม่อยากจะใช้เงินออกรถไม่อยากจะใช้เงินสดสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับผมก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้ว ใครที่อยากจะขายรถนะครับเต็นท์รถคุณหญิงนะครับก็รับซื้อไม่อั้นเหมือนเดิมนะครับผมทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับผมขอให้รถปีไม่ต่ำกว่า สองพันสิบสอง นะครับผมผมรับหมดแน่นอนนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสอบถามข้อมูลได้เลยก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ